มาค่ะ มาค่ะ มาดื่มน้ำ celery กัน ดีท็อกเพื่อสุขภาพ ใครที่มีปัญหา ระบบขับถ่าย ไม่ค่อยสะดวกหรือว่าไม่เป็นปกติลองดื่มดูนะคะ ทุกเช้า ตื่นนอนท้องว่าง ทำได้ก็ อยากให้ลองทำกันนะคะ เพราะว่าแอนดื่ม เกือบจะทุกเช้า มันก็แล้วแต่ธาตุใครธาตุมันนะคะ ร่างกายของใครของมัน บางคนดื่ม อาจจะมีอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะ ก็ขอให้หยุด แอนก็ไม่ได้ดื่มทุกเช้านะคะ แอนจะดื่ม อาทิตย์ละ 3-4 วัน ทุก ตอนเช้าตื่นนอนตอนท้องว่างนะคะ ก็จะใช้เครื่อง ปั่นแยกกาก ที่เขาเรียกว่า slow juice นะคะ สามารถซื้อได้ตาม ห้างร้านที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป อันนี้แอนซื้อมาตั้งแต่ตอนที่แอนท้อง เพราะว่าแอนชอบดื่มน้ำ ผลไม้ แฟนก็เลยซื้อมาให้ ก็เลยใช้เครื่องนี้ปั่น celery เลยตอนนี้ แอนก็อ่านในเน็ตมาแล้วก็ดูใน YouTube คนที่เขาดื่ม น้ำ celery เนี่ยนะคะ เขาจะให้ดื่มประมาณ 500 มิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนะคะ แต่ว่าแอนดื่มไม่ถึงตรงนั้นนะ ซื้อมาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เราไม่ได้ไปทำ เหมือนเขา ที่จะลดหน้าท้องอะไรยังไง แค่ทำให้ ระบบขับถ่ายของแอน ปกติเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็รอให้เครื่องบด แยกให้เสร็จ แล้วก็จะดื่ม ไปค่ะ ลองไปดื่มกันค่ะ เทใส่แก้วแล้วน่าจะได้ประมาณ 200 200-300 มิลลิลิตร เอาแค่นี้ละค่ะ มาเรามาดื่มกัน มาค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาดื่ม ใบขึ้นช่ายฝรั่งหรือว่าใบ celery กันนะคะ แอนดื่ม <laughs> อาจจะไม่ทุกวันนะคะ แต่ก็จะพยายามดื่ม เพราะว่าแอนอยาก ลดน้ำหนักด้วยแหละ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยแหละ เพราะว่านี่ก็คุณแม่ลูกสองแล้วเนาะ อายุก็ เพิ่มมากขึ้น ระบบขับถ่ายอะไรต่างๆในร่างกายเรา อาจจะ ทำงานได้ ดีลดน้อยลง ก็เลยจะต้องมีตัวช่วยตัวเสริม ด้วยน้ำ celery อันนี้นะคะ แอนเคยดื่มแล้ว รสชาติมันอาจจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ คนไหนที่ ลองดื่มครั้งแรกอาจจะโอ้โห รสแบบฉุนหืนมาก แอนดื่ม แต่ ก็ยังไม่ชอบรสชาติอยู่ดี ไม่ชอบเลยแต่ว่าก็กั้นใจ ดื่มก่อน ถ้าใครที่เพิ่งดื่ม อยากให้ลองดื่ม ตอนเช้าตื่นนอน 7 วันเลยนะคะ แล้วมาดู ว่าผลจะเป็นยังไง แอนอ่านในอินเทอร์เน็ตเห็นเขาบอกว่ามันมี สาร ที่เขาเรียกว่า เกลือชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัว น้ำใบขึ้นช่ายเนี่ยนะคะ มันจะช่วย ลดอาการบวมน้ำ ของร่างกายเรา ช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ มัน แล้วก็ ดีท็อกซ์ ช่วยลดสิวลดอะไรด้วยนะคะ ลองดู แอนอ่านเจอ ก็เลย ลองทำตามเขา ก็อยากจะสุขภาพดีเนาะ แอนอ่านในเว็บ เขาบอกว่า มันช่วยลดความดันด้วย ตอนนี้แอนมีภาวะ ความดันของคุณแม่หลังคลอด ก็ทั้งกินยา ลดความดันแล้วก็ ดื่มน้ำ ขึ้นช่ายฝรั่งด้วย รสชาติมันจะเค็มๆ แปลงๆ ฉุนๆ หืนๆ แต่ก็อดใจเอา กึกเดียว <laughs> อย่างที่เขาว่าเนาะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา ลองมาดื่มกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องมาดามเดนมาร์กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ